ลูกค้าสามารถเดินทางมาที่ลานประมูลรถบรรทุกไมโครลิสซิ่งอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมในวันประมูลรถบรรทุกได้เลย โดยลูกค้าที่มีสิทธิ์เข้ายื่นซองเสนอราคาจะต้องทำการวางเงินมัดจำยื่นซองเสนอราคาจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ถึงจะมีสิทธิ์เข้ายื่นซองเสนอราคา โดยการลงทะเบียนนี้ลูกค้าสามารถยื่นซองเสนอราคารถบรรทุกที่เข้าร่วมประมูลได้ทุกคันและราคาที่ยื่นซองเสนอราคาเป็นราคาที่รวมแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ สำหรับบุคคลธรรมดานำบัตรประชาชนพร้อมสำเนาที่ไม่หมดอายุและภาพถ่ายชัดเจนสำหรับนิติบุคคลให้นำหนังสือรับรองบริษัทอายุไม่เกิน สาม เดือนสำเนาบัตรประชาชนกรรมการผู้มีอำนาจลงนามไม่หมดอายุภาพถ่ายชัดเจนกรณีมอบอำนาจต้องมีหนังสือมอบอำนาจและสำเนาบัตรประชาชนของผู้มอบอำนาจและผู้รับมอบอำนาจ ผู้เข้าร่วมประมูลจะต้องยื่นซองเสนอราคาเปิดเท่ากับราคาเปิดที่บริษัทกำหนดหรือมากกว่าเท่านั้นนะคะ สำหรับผู้ที่ยื่นซองเสนอราคาสูงสุดจะถือเป็นผู้ชนะในการยื่นซองในรถคันนั้น กรณีที่ หนึ่ง หากมีผู้เสนอราคาจบสูงสุดเท่ากันตั้งแต่ สอง คนขึ้นไปให้ทำการแข่งเสนอราคาสู้กันต่อจากราคาสูงสุดนั้น กรณีที่ สอง หากผู้ชนะซองเสนอราคาแล้ว แต่มาเปลี่ยนใจไม่รับรถคันดังกล่าว ทางบริษัทจะทำการริบเงินมัดจำในการลงทะเบียนทันทีจำนวน หนึ่งหมื่น บาท กรณีที่ สาม ผู้ที่ยื่นเสนอราคาไม่สามารถชนะการยื่นซองในรถคันนั้น บริษัทจะคืนเงินมัดจำยื่นซองเสนอราคาจำนวน หนึ่งหมื่น บาทให้แก่ลูกค้าค่ะ การชำระเงิน ผู้ที่ชนะการยื่นซองเสนอราคา ต้องทำการชำระเงินภายในวันที่ยื่นซองเสนอราคา โดยมีวิธีปฏิบัติดังนี้นะคะ หนึ่ง ชำระครบทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการชำระเงินนี้จะไม่รวมเงินมัดจำยื่นซองเสนอราคา หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สอง วางเงินมัดจำตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด ไม่รวมเงินมัดจำยื่นซองเสนอราคา หนึ่งหมื่น บาท กรณีวางเงินมัดจำต่อคัน ลูกค้าต้องชำระยอดเงินที่เหลือภายใน เจ็ด วัน หากครบระยะเวลาแล้ว ลูกค้าไม่มาชำระ ทางบริษัทจะทำการริบเงินมัดจำต่อคันทันที การชำระดังกล่าวข้างต้น ให้เป็นไปตามวิธีการที่บริษัทกำหนดตามเงื่อนไขการวางเงินมัดจำรถที่จบประมูลค่ะ ราคารถที่ชนะการยื่นซองเสนอราคาไม่เกิน หนึ่งล้านบาท ลูกค้าต้องทำการวางเงินมัดจำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ราคารถที่ชนะการยื่นซองเสนอราคาเกิน หนึ่งล้านบาท ลูกค้าจะต้องทำการวางเงินมัดจำ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กรณีลูกค้าชำระครบเต็มจำนวนณวันยื่นซองเสนอราคา ลูกค้าสามารถรับรถกลับบ้านได้เลยค่ะ ส่วนเอกสารชุดโอนกรรมสิทธิ์และเล่มทะเบียน บริษัทจะดำเนินการส่งให้ภายใน สิบสี่ วัน หรือสามารถติดต่อรับด้วยตนเองได้ที่ลานประมูลบริษัทไมโครลิสซิ่งจำกัดมหาชนค่ะ สำหรับผู้ชนะการประมูลต้องดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์รถคันดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วัน จากวันที่ชำระเงินครบตามราคาจบประมูลค่ะ หากเกินกำหนดบริษัทขอสงวนสิทธิ์ที่จะไม่รับผิดชอบการโอนกรรมสิทธิ์ทุกกรณีและไม่รับคืนรถคันดังกล่าวค่ะ กรณีมีการซื้อไปขายต่ออาจจะเกิน หกสิบ วันที่ยังไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์หากชุดโอนหมดอายุ กรณีที่ไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ภายใน หกสิบ วัน และชุดโอนหมดอายุ หากต้องการให้บริษัทออกเอกสารชุดโอนใหม่จะมีค่าธรรมเนียมในการออกเอกสารใหม่ครั้งละ ห้าพัน บาทค่ะ บริษัทกำหนดระยะเวลาให้ผู้ชนะการยื่นซองเสนอราคา มีระยะเวลาในการเคลื่อนย้ายรถออกจากลานจอดรถยึดหลังจากชำระเงินครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วภายใน เจ็ด วัน หากเกินระยะเวลาที่กำหนดทางบริษัทจะคิดค่าจอดวันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ติดตามได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไมโครลิสซิ่ง พี แอล ซี ดอท คอม ช่องทางออนไลน์ เพจ Facebook ไลน์ YouTube TikTok หรือสามารถติดต่อสายด่วนโดยตรงได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก หก หนึ่ง ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขั้นตอนการประมูลรถบรรทุกมือสองของ ไมโครลิสซิ่ง ไม่ได้ยากและซับซ้อนกว่าที่ทุกๆคนคิดใช่ไหมคะ ที่นี่มีรถบรรทุกสวยๆ สภาพดี พร้อมใช้งานกับทุกอุตสาหกรรม และที่สำคัญราคาสบายกระเป๋ามากเลยค่ะ ขอเชิญสิงห์รถบรรทุกทุกๆท่านเข้าร่วมงานประมูลรถบรรทุก ไมโครลิสซิ่ง กันเยอะๆนะคะ โดยสามารถเข้าชมรถบรรทุกได้ก่อนทุกวันประมูล พร้อมจองคิวทดลองขับฟรี นอกจากนี้ยังมีบริการรถยกที่จะส่งรถบรรทุกไปถึงบ้านลูกค้าเลยค่ะ ลานประมูลรถบรรทุก ไมโครลิสซิ่ง จำกัดมหาชน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เปิดทำการเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ติดต่อสายด่วนโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หก หก หนึ่ง แล้วพบกันนะคะ